สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านกุดกระสูอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ มื้อนี้เพิ่นสิเปิดจักโตจักโคมเดี๋ยวขอไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับผม สวัสดีครับพ่อแนะนำชื่อนะครับ
พ่อต้อยครับ
พ่อต้อยบ้าน
กุดกระสูครับ
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวเนาะ
อำเภอนากลางครับผม
มื้อนี้เขาสิมาเปิดราคาควายจักโตพ่อ
สามตัวครับ
สามตัวแม่ลูกเนาะ
ครับ
ครับมาชมแม่นี่เลยครับพ่อ อ่าพ่อเขาไปจับจากบาทพ่อ อ่า จับเข้ามันเลยครับผม แม่นี่นี่มันสายพันธุ์ใดพ่อ
ผมกับบ่รู้ ท่านเพี้ยนบ้าน
พันธุ์เพื่อนบ้านเนาะ
ครับครับ
เป็นเพื่อนบ้านเนาะ
ครับ
ความสูงมันหลายปานใดพ่อ
ร้อยสามสิบเอ็ด
เอ่อสถานะในท้องมันมีอีกแล้วบ่พ่อ
ท่านมีหรอครับ
ว่าท่านมีเนาะ
ลูกมันยังน้อยอยู่ครับ
อ๋อครับเนาะเบิ่งอัตลักษณ์แม่มันเนาะ
ครับครับ
งามๆเลยครับสวยๆดำปื๊ดเลยเนาะแม่มันเนาะ
ครับ
เขานี่เป็นเขาหยังพ่อนี่ เขา ขั้นซ้อนบ่ครับผม
เขาขั้นซ้อนครับ
เขาขั้นซ้อนเนาะหัวงามครับหัวหยอกหัวโน้นใหญ่ดีเนาะครับเนาะ
ครับ
เอิกบักพร้าวใหญ่ลำแข้งลำขาใหญ่ดีเนาะ
ครับ
อ่าเล็บตีนเล็บหยังงามครับรับประกันหางบ่ดอกขาบ่ทกบ่ถอนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
หางบ่ดอกขาบ่ทกบ่ถอนรับประกันเนาะ
รับประกันครับ
เบิ่งครับเบิ่งลำโตใหญ่ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลำโตใหญ่หนังหนาดีครับแม่นี่อ่างใหญ่ดีครับ อ่าเป็นท้องบ้างเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ท้องบ้างเพื่อว่าอยากเอาไปพัฒนาอีกได้เนาะ
ครับ
นี่เป็นลูกน้อยมันนี่มันได้จักเดือนแล้วพ่อ
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่านี่ เอ่อเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
ท่านเพื่อนบ้าน
พันธุ์พื้นบ้านคือกันเนาะ
ครับ
พันธุ์พื้นบ้านเป็นลูกที่ใดแล้วครับพ่อลูกน้อย
ลูกสามครับ
ลูกที่สามเนาะครับเนาะลูกที่สามแล้วเป็นพันธุ์พื้นบ้านเป็นตัวแม่หรือตัวผู้พ่อ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะครับเนาะ
ตัวอ้ายตัวผู้
ครับตัวอ้ายนี่เป็นอ้ายตัวผู้เป็นลูกตัวที่ใดพ่อ
ลูกตัวที่อัน ที่สองครับ
ลูกที่สองนี่มันเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านคือกันเนาะ
ครับเพื่อนบ้าน
เป็นพื้นบ้านเนาะครับ ความสูงมันหลายปานใดพ่อนี่
เด็กยี่สิบ
เมตรยี่สิบเนาะมันได้จักปีแล้วพ่อนี่
ไม่ ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าเนาะเป็นควายผู้เนาะรวมทั้งเบิดนี่สิเป็นสามตัวเนาะกับแม่มันเนาะ
ครับ
อ่า อ่านะครับเป็นสามตัวนะครับเบิ่งควายสวยๆเลยครับควายผู้อ่าควายผู้น้อยนะครับงามครับอ่าลำตัวดีนะครับอัตลักษณ์เด่นชัดนะครับเบิ่งขวัญเนาะครับขวัญเกี่ยวมันนี่เป็นขวัญหาบเงินหาบทอง งามๆเลยครับเป็นเขาแก้วเนาะพ่อเนาะสวยๆเลยอ่าควายผู้ตัวนี้ครับลำแข้งลำขาดีครับผมอ่าสวยๆเลยควายผู้ตัวนี้ครับ งามครับผมตัวน้อยงามดีครับอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์พ่อคอกได้เนาะครับผมครับสวยๆงามๆเลยครับมาเบิ่งเอาน้ำพ่อ อ่า พ่อต้อยเนาะน้ำพ่อต้อยเนาะครับผมครับตัวแม่ก็งามๆครับได้จักเดือนเราก็พ่อลูกมัน
ลูกมันเดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกลัวเนาะกินนมอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับกินนมอยู่ครับ
แม่มันก็ท้องว่างพ่อเปิดราคาหลายปานใดครับผม
เปิดอันว่าเปิดอันสิบสาม
สิบสามเนาะสิบสามนี่ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ อ่า
ครับ
แม่นบ่พ่อ
มอง มองผมเปิดผมจะเปิดสิบสาม
เปิดสิบสามแล้วก็ต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ต่อรองได้เอ่อ เอ่อต่อรองได้หนึ่งแสนสามหมื่น
ครับ
บาทเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ต่อรองได้เนาะครับมาชมมาเบิ่งเอานะครับอยู่ทงหน้าบ่พ่อ
ครับ
อยู่ทงหน้าอยู่ไฮอยู่ทงหน้าเนาะครับของพ่อ
ตรงหน้า ปะต้อย
พ่อต้อยเนาะครับบ้านกุดกระสูถามไผกระลูกแม่นว่าพ่อ
ครับถามไปก็รู้
ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ ศูนย์แปดห้า สองเก้าแปด ศูนย์ศูนย์สองสี่พ่อต้อยเนาะ
ครับ
ครับ มาชมครับงามๆเลยครับแม่นี่สวยๆงามๆเลยครับสนใจก็ติดต่อพ่อต้อยเข้ามานะครับ แม่ซื้อ สามตัวเนาะครับมีสามตัวแม่ลูกเนาะครับ ตัวหนึ่งตัวน้อยก็เป็นตัวแม่ตัวหนึ่งก็เป็นตัวผู้เนาะครับอัตลักษณ์กระเด่นชัดนะครับดำดีเนาะครับลำตัวงามให้ลูกดีกินยาดีแม่นบ่พ่อ
ครับผม
ครับกินยาดี เลี้ยงง่ายเนาะครับ
ครับ
เบิ่งถ่ายเนาะครับ เบิ่งถ่ายงามๆเนาะครับ ครับเบิ่งถ่ายพ่อ เบิ่งถ่ายลูกเพิ่นก็กินนมอยู่เนาะครับ ถ่ายเนาะครับถ่ายใหญ่ดีค้นหางใหญ่ดีนะครับ ครับเบิ่ง ลูกมันกินนมอยู่นะครับผมครับ ครับงามๆได้ถ่ายงามตัวดำดีเนาะครับเลี้ยงลูกดีเนาะครับผมครับ ครับผม ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ